วันนี้หลังจากไปใส่บาตร พระมาแล้วหลวงใหญ่ก็กลับมาถวายข้าวพระพุทธ ถวายข้าวพระพุทธถวายด้วยกันนะครับถวายด้วยกันนะครับ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ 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 อิมังสูปปยชนะสัมปันนังสาลีนังโภชนังอุทกังวลังพุทธัสสะปูเทมิข้าพเจ้าขอถวายข้าวพร้อมทั้งแกงกับ และน้ำอันประเสริฐนี้แด่พระสัมมาสัมพุทธเจ้าขอผลบุญกุศลอันนี้จงส่งผลให้ข้าพเจ้าและครอบครัวรวมทั้งบริวารทั้งหลายจงมีความสุขความเจริญ ปลอดโรคปลอดภัยด้วยประการทั้งปวงด้วยเถิดสาธุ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  ถวายข้าวพระพุทธนะครับถวายข้าวพระพุทธ ต่อไปนี้เราจะไปหยาดน้ำกันนะครับ เดินไป สถานที่ ซึ่งเรา นั่งหยาดน้ำทุกวัน สาเหตุที่เราต้องมาหยาดน้ำกลางแจ้งเนี่ย มีอยู่วันหนึ่ง ผมก็ไปทำบุญนะครับ ผมก็ไปทำบุญ ตอนนี้ผู้ทรงศีลท่านหนึ่ง ท่านบอกว่า ประหยัดน้ำกลางแจ้งซะบ้างนะ ผมเวลาผมใส่บาตรอะไรเนี่ยอย่าเข้าไปหยาดในร่มในในบ้านบ่อย ก็ให้มาหยาดกลางแจ้งเพื่อเพื่อในหยาดกลางแจ้งเนี่ย เพื่อให้ บุญบารมี พวกสัมภเวสีต่างๆผู้ เทวดาอารักษ์ที่สถานคุ้มครองปกปักคุ้มครองสถานเนี่ยสถานที่เนี่ย จะได้ มีโอกาสได้ มา อนุโมทนากับเรา เพราะฉะนั้นผมก็ถือโอกาสปฏิบัติเพราะหลังจาก หลังจาก สวดมนต์สวดพรเสร็จไป ไปทำบุญไปใส่บาตรเสร็จ หรือไปทำบุญเสร็จกลับมาถึงบ้าน ก็จะมานั่งหยาดน้ำที่สถานที่แห่งนี้ซึ่งเป็นที่โล่งอยู่ในบ้าน ให้ให้ เทวเทวดา อารักษ์ต่างๆที่อารักขาสถานที่นี้ ได้ได้ รับบุญกุศลได้โมทนาบุญกับเราจะได้มี ได้อนุโมทนาบุญโมทนาสาธุกับเรานะครับ ตอนนี้ วันนี้ก็จะพูดถึงว่าการอนุโมทนานะครับ การอนุโมทนาเราทำบุญเนี่ย เวลาเราทำบุญเนี่ย พระอาจารย์มั่น ท่านเคยกล่าวไว้ว่า ให้เรา เวลาเรา ได้ยินพระสวดหรืออะไรให้ให้ อนุโมทนาดังๆสาธุสาธุสาธุให้ดังๆ ทีนี้การสวดมนต์ ก็สวดให้ดัง เพื่อให้สามโลก พูดง่ายๆว่าสามโลกเขาจะได้กล่าวโมทนา เพราะว่าการอนุโมทนาบุญเนี่ย ก็จะได้เท่าๆกับ กับผู้ที่ ทำบุญ เรามีจิตใจบริสุทธิ์ในการโมทนาบุญเราก็จะได้ผลบุญ อ่า ก็เท่ากับ ผู้ที่ได้ทำนะครับท่านกล่าวไว้อย่างนั้น นะครับ เราก็จะ นับถือคำสั่งสอนของครูบาอาจารย์ซึ่ง ท่านคงไม่ให้ร้ายเราเพราะเราเห็นใครทำบุญเราก็ยกมือสาธุสาธุสาธุ ผมนั่งรถไปเดินทางไปเนี่ย วันไหนที่ผมเดินทางแต่เช้าไม่ได้ไม่ได้ใส่บาตรตอนเช้าเนี่ย ผมก็จะเห็น ประชาชนเนี่ยสองข้างทางเนี่ยอยู่สกลนคร อยู่สกลนครเนี่ยถ้าเดินทางเข้าสกลเนี่ยจะเห็นพระออกบิณฑบาตตอนเช้าเป็นแถว และประชาชนก็ จะมาใส่บาตรกันผมก็ยกมือสาธุสาธุดังๆ นะครับ แต่ไอ้ดัง <laughs> มันอยู่ในรถเรานะครับขึ้นบนรถเมล์คงไม่โมทนาสาธุดังๆล่ะครับถ้าอยู่ในรถเราเราก็ดังได้ถ้าโมทนาสาธุบนรถเมล์คนเขาจะบอกว่าเรา ไม่ปกตินะครับ เราก็ต้องดู กาลเทศะด้วยคือต้องดูกาลเวลาด้วยไม่ใช่ว่าอยู่ๆก็ทำไปเรื่อย ไม่ใช่ ก็ ทำเท่าที่เราสามารถจะทำได้ทำให้เต็มที่นะครับ อีกอย่างหนึ่ง คนคนคนบุญเนี่ย หน้าตาจะ สดชื่นแจ่มใส เพราะใจเขาบริสุทธิ์นะครับใจเขาบริสุทธิ์ นะครับ ถ้าใจไม่บริสุทธิ์คนที่ใจไม่บริสุทธิ์เนี่ยหน้าตาหน้านิ่วจะคิ้วขมวด ผมก็ดูก็ดู ก็ดู หลายๆท่านนะครับไปดู คนที่กำลังมีความทุกข์เนี่ย หน้าตาจะหน้านิ่วคิ้วขมวด ผมกำลังจะมีความทุกข์เนี่ย บอก บอก เอฟ ซี ผมกำลังจะมีความทุกข์ ผมอ่า อ่าเขาเรียกอะไรอ่ะยอด subscribe ใน YouTube เนี่ย อ่ามันลดลงไปอ่าลดลงไปเป็นร้อยเลยนะครับ แต่ว่ามันขึ้นมาแล้วล่ะมันขึ้นมาแล้วล่ะ มันขึ้นมาแล้วล่ะ อ่าแต่ผมก็ไม่ได้ตื่นเต้นตกใจเพราะผม ถือว่าเรื่องยอด subscribe เนี่ยเป็นเรื่องของ คนที่เขาโมทนาบุญให้กับเรานะครับ อ่า เหลืออีกอีกประมาณสัก ยี่สิบยี่สิบอ่า subscribe ได้ละมั้ง นะครับ อาจจะไม่ถึงก็จะครบพัน subscribe นะครับก็จะครบพัน ก็ช่วยกันโมทนาช่วยกด subscribe ให้ด้วยนะครับสาธุสาธุมาหยาดหยาดน้ำร่วมกันนะครับสาธุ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  อิมินาปุญญกเมนะอุปชายาคุรุตลาอาจาริยูปกลาจามาตาปิตาตยาตกา สุริโยจันทิมาลาจาคุณวันตานาลาปิจาปัมมมาลา จาอินทาจตุโลกปาลาจเทวตายโมมิตามนุสาจา มัจฉตาเวริกาปิตตะเปตตาตุเกวนตุปุญญานิปกตานิเมสุขังจติวิทังเทนตุขิปังปาเตตาโวมะตัง อิมินาปุญญกเมนะอิมินาอุทิเสนะจะขิปปะหัง ตุลเพเจวะตันหูปาทานะเจตนังเยตันตาเนหินา ธัมมายาวะนิพพานะโตมะมังนัตตันตุตปทาเยวะยะตาจาโตภเวภเวอุจุจิตตังสติปัญญาสันเลโขวิริยมหินามาลาละพันตุโนกาสังกาตุจาวิเยตุเมพุทธาธิภวโรนาโถธัมโมนาโถธัมโมนาโถปเจกพุทโธจาสังโฆนาโถตโลมะมังเตโตตมานุภาเวนะ มาโลกาสังละพันตุมาข้าพเจ้าขออุทิศส่วนบุญบุญกุศลที่ได้บำเพ็ญมาแล้วนี้ให้แก่บิดามารดาญาติทั้งหลายเทวดาทั้งหลาย ครูบาอาจารย์ทั้งหลายเปรตทั้งหลายเจ้ากรรมนายเวรทั้งหลายและสัตว์ทั้งหลายรวมทั้ง สรรพสัตว์ทั้งหลายรวมทั้ง เพื่อนสหธรรมิกทั้งหลายและ เพื่อน เอฟ ซี ทั้งหลายเพื่อน แฟนคลับทั้งหลายขอให้ท่านทั้งหลายจงได้รับทราบส่วนบุญส่วนกุศลที่อุทิศให้นี้ จงมาอนุโมทนาจงเสียงดัง เพื่อได้รับบุญส่วนกุศลโดยพร้อมเพรียงกันสาธุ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 อนุโมทามิและขอบุญกุศลที่ข้าพเจ้าได้บำเพ็ญมาแล้วนี้จงเป็น จงเป็นพระปัจจัยนำส่งข้าพเจ้าให้ถึงซึ่งความเป็นผู้พ้นทุกข์ทั้งปวงด้วยเถิด ขอบุญขอผลบุญขอคุณพระรัตนตรัยและบุญกุศลจงยังข้าพเจ้าให้ถึงซึ่งพระนิพพานในอนาคตกาลนั้นด้วยเถิดสาธุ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  ก็เป็นอันว่าวันนี้จบพิธีการนะครับ ก่อนจะจากกันก็ขอฝาก ช่อง ค้ำคูณค้ำคูณหนึ่งเก้าสี่ Thawin และ ช่อง ชวลาแม่กระต้อย ผู้เตรียมอาหารทั้งหมด ให้ให้ผมได้ใส่บาตรนะครับได้ใส่บาตรทำบุญ เรามา โมทนาบุญร่วมกันนะครับ และขอบุญ ก่อนจากกันก็อย่าลืม กดกดไลค์กดแชร์กด subscribe กด subscribe กดกระดิ่งให้ด้วยนะครับสาธุสาธุ อีกสักสองสามวัน หรืออาจจะถึงอาทิตย์หนึ่งผมอาจจะได้ครบพัน แล้วก็จะได้พบท่าน อาจจะได้พบท่านในทางสดๆบ้างก็ได้นะครับสวัสดีครับ สวัสดีครับสวัสดีครับขอจง รับบุญรับกุศลโดยพร้อมเพรียงกันนะครับสาธุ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  ถ้าได้เห็นต้นไม้เขียวๆอะไรนี่มัน มันชื่นใจนะครับมันชื่นใจนะครับ เอฟ ซี มันชื่นใจ